โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการอ่าขุดอ่าขับเจ้ายันมาคันเล็กกันต่อแล้วกันนะครับ ก็คือผมไปรู้วิธีการแบบเอียงเอียงเอียงตัวนี้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมผมรู้แล้วนะครับผม นี่ ผมอ่ารู้วิธีการเอียงอันนี้มาแล้วนะครับผมก็เนี่ยปกติมันจะบังแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราขึ้นมันจะบังแบบนี้ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวขออนุญาต สาดเครื่องไปไปที่สว่างสว่างก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ปึ๊บนี่ นี่ขออนุญาตมา มาที่สว่างสว่างนะครับผมนี่ปกติจะบังแบบนี้ใช่ไหม เราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ปึ๊บนี่ เห็นไหม นี่เราสามารถขยับได้นะครับผม ผมก็เพิ่งรู้เมื่อคืนนะครับผมนะ ก็คือมั่วนะครับ เอาง่ายๆก็คือมั่วเออเนี่ยมันสามารถขยับได้หมุนได้นะครับผม นี่ นี่ขยับ ตรงไอ้นี่ก็ขยับได้นะเนี่ย เนี่ยตรงไอ้ที่คีบไม้อะนะครับผมขยับได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถไปคีบไม้ก็ได้ไปตักไม้ก็ได้นะ ไม่ธรรมดานะรถคันนี้ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาตักดินนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาเอามาเฉียงเอียงแบบนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ขยับได้นะครับนี่ปึ้ง เห็นไหมดีจัดเลยอะ ดีจริงนะเนี่ยดีจริงนะเนี่ยไม่ไม่ได้โม้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพลงแม่งดังว่ะ ดีจริงนะครับนี่ มา เดี๋ยวทำการทำงานเลยแล้วกันแล้วผมโอ้โหแบบดูแบบดูสบายขึ้นอ่ะโอ้โหแบบมองเห็นชัดแจ๋วเลยอ่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วแม่งมองอะไรไม่เห็นเลยดูดิโอ้โหแบบทำงานได้สะดวกมากเลยเนี่ยทีเนี้ย มาเถอะทีนี้ก็มาเถอะโอ้โห ทำงานสะดวกมากครับทีนี้ครับโอ้โหเนี่ยเกลี่ยดินได้สะดวกสบายเลยเนี่ย นี่ แล้วก็แอร์เย็นๆครับโอ้โห กระจกทึบๆแอร์เย็นๆเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดดรถทำไมวะเนี่ย อันนี้มันขึ้นสุดอย่างวะเนี่ยอ๋อโอเค นี่แอร์เย็นฉ่ำอ่ะไม่ต้องห่วงเห็นนะ นี่ครับโอ้โห นี่ฟังเสียงบุกี้ไพเราะไพเราะ นะครับผมแอร์เย็นๆนั่งชิวๆนะครับผมโอ้โห นั่งชิวอยู่ในห้องเก๋ง นั่งชิวอยู่ในห้องเก๋ง แต่มันก็ก็อาจจะเฉียงๆนิดนึงนะครับ อาจจะกะจังหวะยากนิดนึงนะครับ คือผานตัวผานหน้าผมไม่รู้นะว่ามันลงยังไง ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะลงได้ครับแต่ว่าไม่ได้ตั้งค่านะผมคิดว่าลงได้นะ ขนาดในตัวนี้ยังขยับได้ผมคิดว่าผานต้องลงได้ครับ นะครับผม คือขับดีมากครับคันเล็กๆอย่างนี้ครับขับดีจัดเลยอ่ะ เนี่ยคือเราไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะดูดิ ขับชิวๆเลยอ่ะ แบบมันขับดีมากอ่ะ โอ้ทำงานดีจัดเลยอ่ะ โอ้โหดูอ่ะ ปึ๊บเนี่ยเทไป เคลียร์ดินให้ให้เรียบนะครับผม เนี่ยครับแล้วก็นั่งชิวๆเลยครับแอร์เย็นๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะเนี่ยทุกคน ฉ่ำเลยครับ นี่เห็นนะ ปึ๊บนี่ เห็นชัดแจ๋วนะครับผมไม่มีปิดบังอะไรอีกแล้ว นี่ ชัดแจ๋วเลยสวิงก็เร็วนะครับผม แต่ว่าข้อเสียคือมืดไปหน่อยนะครับ ดูดูข้างหน้ากับดูอ่าดูข้างหน้าไอ้ดูข้างในกับดูข้างนอกนี่ ต่างกันเลยนะครับ จืด นี่ เรียบแล้วเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวมีตรงนี้เป็นเนินอยู่ เรียบปึ๊ดเลยเห็นไหมอ่ะ โอ้โหไม่ขับดีจัดอ่ะโอ้โห ขับดีจริงๆนะทุกคนไม่ได้โม้นะครับ ยิ่งคู่กับจอยตัวนี้ยิ่งแบบยิ่งดีกันใหญ่เลยดีดีไปเข้ากันเป๊ะเลยอ่ะโอ้โห ดูอ่ะ เร็วมากเลยอ่ะดู ดูมันพุ่งออกไปอ่ะอาร์มอ่ะ ตัวอาร์มแม่งพุ่งออกโคตรเร็วอ่ะ สวิงเร็วมากครับสวิงเร็วจนเบรกไม่อยู่อ่ะนะครับ อ๋อมันมันไม่มีไฟตรงอาร์มเหรอ ไม่มีครับไม่มีไฟตรงอาร์มครับเพราะว่า เพราะอาร์มมันสั้นเนาะ คันนี้คันนี้สามารถขุดได้ทุกที่แล้วนะทุกคน นี่เป็นไงล่ะ นี่ โอ้โห สวยจัดเลยว่ะ สวยจริงนะ สวยมากสวยมากดูดิ บุกี้นี่สามารถเลือกได้หลายหลายสีมากครับทุกคน ครับโอ้โหดู โอ้โหดูรายละเอียด คือฟาร์มยี่สิบสองแม่งทำดีมากอ่ะทุกคน ดีกว่าฟาร์มสิบเก้าเยอะเลยนะครับดูรายละเอียดยิบย่อย โอ้โหแบบเป็นแมคโคร ทำงานได้เลยอะ โอ้โหดูดิ เนี่ยนั่งอยู่ข้างในทำงานชิวๆอ่ะโอ้โห เปิดเพลงฟังเนาะชิวๆเนาะโอ้โห เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ชิวมากครับคันเล็กๆแบบนี้ ห้องเก๋งก็เล็กตามไปด้วยนะ ดูข้างหลังดิข้างหลังนี่สั้นจะปะเลยแค่นี้นะครับผมเออ นั่งอยู่ข้างในนะครับยังดีนะที่เป็นห้องแอร์เนี่ย ถ้าห้องไม่แอร์นี่ร้อนน่าดูนะครับผม อู้ แล้วเราเราจะไปได้ไหมครับนี่ เราจะไปได้ไหมนี่ ตรงนี้นี่ เออเกลี่ยดินนะครับผมเกลี่ยดินให้มันเรียบนะแค่นั้นแหละเจ้าของนาเขาสั่งนะครับ งานชั่วโมง ง่ายๆครับ เอาคันเล็กๆมา เออ คันใหญ่มันทำไม่ได้เนาะ ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง ปื้อปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง <laughs> หยอกครับผม ปึ๊บ ดีเห็นไหม โอ้โห แมบ โอ้ทางนี้มันเทไม่ได้อะมันเทได้แต่ทางนี้อะ นี่ครับตัวเดินก็ตัวเดินก็วางอยู่นี่ครับ ตามจริงมันมองเห็นอยู่นะแต่ว่ามุมกล้องมันมองมันมองไม่เห็นครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกอ่ะนะ เฉยเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกอีกโอ้โห เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ จึ๊บ เช มองอีกพอมองเห็นแท็กอยู่นิดนึงนะทุกคน นิดเดียวจริงๆครับเห็นนิดเดียวนะครับ แม่งขับอย่างดีอ่ะโอ้โห คือคือหมุนหมุนหมุนเยอะๆนี่เวียนหัวเลยครับ เพราะว่าวงวงหมุนมันแคบครับ โอเค คือ มันมันไม่เหมือนรถคันใหญ่นะรถคันใหญ่ วงสวิงมันกว้างครับอันนี้วงวงสวิงแคบครับนะวงสวิงมันแคบ โอ้ยแบบเห็นบุกี้ชัดเจ๋วเลยอะตอนนี้ นะครับผม ดีมากดีมากลูกพี่ นี่ เรียบยังเรียบไหม เดี๋ยวดูดิเรียบไหม โอ้ยเรียบปึ๊ดเลยอ่ะ เฮ้ยเรียบปึ๊ดเลยฝีมือผม เนี่ยฝีมือเรานะผมเรียบปึ๊ดเลย โอ้โหดูแล้วสวิงมันมันเบรกไม่อยู่นะครับ แต่มันก็จะเออเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะเดินยากนิดนึงนะครับ เนี่ยโอ้โห นี่นี่คือข้างนอกนะครับผม ข้างนอกแม่งโคตรสว่างอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาตัวกระจกใสมาให้ดูนะครับ นะครับผมตัวกระจกใสอ่ะ ขุดลงลึกชิบหายเลย เช่ เฮ้ย ชิลมากครับผมชิลมาก นั่งชิลอยู่ริมหาดเลยครับแบบนี้ นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายเลยครับแบบนี้นะ จื้อปึ้งปังปึ้งปังเฮ้ย โอ้โห ปึ๊บ คูวเอ้ยยันมานะครับคันนี้ยันมานะครับผม ยันมา ยันมา เอ่อรถขุดยันมา เท่าไหร่อะ V V I O สองเจ็ดนะผมก็ประมาณ สองจุดเจ็ด ตันนะครับผมก็ไม่น่าจะถึงสามตันนะครับ สองจุดเจ็ด ตันเนาะนะครับผม ไม่น่าถึงสามตันนะครับ คันเล็กๆนะครับผมคันเล็กๆคันสามตันก็มีนะ แต่ในในเกมไม่มีครับ คือยันมาเขาเรียกว่าอะไรเขาแบบ เขาจะเน้นเป็นรถเล็กๆนะครับทุกคนรถเล็กๆนะเยอะ โหผมโยกกันปวดแขนแล้วเนี่ย โยก control เนี่ย ดูดิ อันนี้ โยก control เร็วๆนี่ดูดูเวลารถทำงานดิ control ผมโยกอย่างเร็วเนี่ยแล้วดูรถทำงานดิ มันทำเร็วหรือทำช้าเนี่ย คือรถรถมันเล็กเนาะมันก็เลยแบบโยกเร็วๆได้นะครับ ปึ๊บกูโยกแทบจะพังแล้วเนี่ย control เนี่ย อันนี้ไม่ได้โยกมั่วนะไม่ได้โยกมั่วนะโยกแบบโยกทำงานนะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ้งปังปึ้งปัง แฟบ จวดครับผมจะจวดนะครับผม ปึ๊บคือแท็กมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะเวลาเดินมันเดินช้าเนาะ แท็กมันเล็กนะมันเป็นแท็กยางด้วยแหละ ถ้าเป็นแท็กเหล็กนี่จะดีกว่านี้นะครับ บึง โอ้ไม่ขับมันดีอ่ะ มันจัดเลยว่ะ ชอบอ่ะ ช่วงนี้อาจจะมาเล่นให้ดูบ่อยนิดนึงครับเพราะว่าชอบมากนะผม ชอบมากชอบมากชอบมากเล่นมันดีเล่นสนุก เพลินดีนะครับ ปึ้ง ปึ๊บ อันนี้คือข้างนอกเนาะ นี่ โอ้ ไอ้เหี้ยโยกเดือเดียงด่างเลยเนี่ย เดือเดียงด่างเลยครับผม เว้ยเว้ยเว้ย ไปได้ปะนี่ไปได้ปะนี่ไปได้ปะนี่ โอเค ข้างนอกแม่งสว่างจัดเลยแต่ข้างในแม่งมืดอย่างมืดเลยอ่ะกูนึกว่ากลางคืนดูดิ โอ้โหมืดชิบหายเลย แต่รถจริงมันต้องแบบเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับทุกคนรถจริงนะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันต้องติดฟิล์มนะไม่ติดมันร้อนนะครับผมไม่ไม่ติดมันร้อนมากๆเลยนะครับผม ไม่ติดมันร้อนจัดเลย เชีย มันเปิดไฟเลี้ยวได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ฮะ มันมีไฟเลี้ยวด้วยเหรอวะแมคโครเนี่ยฮะ ปึ๊บนี่ สามารถถอดบุ้งกีได้ด้วยนะเดี๋ยวผมถอดให้ดู ปึ๊บอ่าต้องติ๊กมา อยู่ที่บุ้งกีปึ๊บเนี่ยถอดบุ้งกีได้สบาย เวลาใส่ก็ไปใส่เลย ปึ๊บ ปังนี่ ต้อง เห็นไหมสบายนะครับนี่รถดีมากครับรถอ่ะรถคันนี้ดีมากครับ นี่ก็คลิปนี้นะครับผม นี่ครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะยันมาคันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็รู้แล้วแต่ตัวผานนี่ยังยังไม่รู้นะว่ามัน ทำตัวไหนนะครับทุกคนผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันกดตัวไหนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะมันกดไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมก็นี่เขี่ยคันนาก็สวย สวยขึ้นเยอะเลยเห็นไหมเป็นคันนาแล้วเห็นไหมนี่ เป็นคันนาแล้วนะครับนี่สวยมากนะครับนี่เรียบปึ๊ดเลย หลังจากที่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็เดี๋ยวคันใหญ่มาปั้นคันนาอีกรอบนึงปั้นตัดไปนี่เลยนะครับปั้นตัดไปเลยเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวคันเล็กมาตามนะครับผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ นะทุกคนเดี๋ยวก็คันนาก็เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับก็หลังจากที่ เละเทะมานานนะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ